ที่รักเขาอยากไปบางแสน
ครับผม Ohmkking นะครับผมวันนี้ผมจะพาแฟนไปเที่ยวทะเลนะครับผมไหนดูหน้าแฟนหน่อยสิ
เย้
ทำอะไรอ่ะ
เตรียมของไปเที่ยวบางแสน โฆษณาโค้กไม่ได้เข้านะคะ
ครับผมก็พาแฟนมาแวะที่คาเฟ่ก่อนนะครับผม นี่ ยิ้มอีกแล้ว ยิ้มทุกเฟรม
ที่รักจะได้มีความสุขแต่ละคน สวยไหม
นี่นะครับก็พาหวานใจมาแวะทานอาหารที่คาเฟ่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปริมทะเลต่อนะครับ วันนี้ชิวๆครับ นี่นะครับเรามากางเต็นท์ต่อที่ทะเลนะครับ นี่เธอ
จ๋า
นี่พี่เขาบอกนั่งได้ถึงสามทุ่ม เดี๋ยวยาวไปนะครับ
มีคนแอบไปซื้อ ว่าวมาเล่นนะคะ เพราะเราแค่บ่นว่าเราอยากเล่น ทายซิว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ทุกคน <laughs> กำลังเล่นว่าวอยู่นะคะ
ลืมอัดนะครับผมถึงห้องถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมอัดนะครับ นี่ วันนี้หวานใจสนุกไหม
สนุกค่ะ
โอเค แท็กทีม